โอเค เรามาเริ่มกันเปิดสวนเลย ผมได้เก็บตังค์มาประมาณ สองสาม วันนะ จากในเกมนี่ สองสาม วันได้ตั้ง ห้าหมื่น แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอะไรนิดหน่อย ป่ะป่ะป่ะ ดูดู นี่เคลียร์พื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้ว โซนใหม่ เพื่อจะทำ quest แล้วก็เปิดสวน สร้างเลยไม่เป็นไร เราต้องสร้างสระที่ยิ่งใหญ่ โอ้ดับร้อยเอเคอร์ เราต้องเว้นไว้ซ้ายขวาด้วย พอปะวะ เดี๋ยวลอง สไลเดอร์ โอ้โห เฮ้ย มันวางอย่างนี้ได้เหรอวะ เดี๋ยว เออ อย่างนี้ดีกว่า โอ้ แล้วก็เอานี้ โอ้ ตรงนี้แล้วกัน เออ เลิศ โอ้โห สระ เดี๋ยวทุบอันนี้ เปลี่ยนเป็นยาว ไปะ สร้างก่อน สร้างเลย เงินมีเยอะ ไม่รู้ผู้เล่นเป็นไงบ้างผมเน้น เน้นผมอยากสร้าง สระน้ำมีแค่นี้ <laughs> เอานะ ได้อยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนสระนู้น โอ้โห สระอย่างสวย ทุบนี่เลย ทุบดิ ทุบ ก็คือสุดยอด เราจะสร้างใหม่ เอาเป็นสระ เล็กไปวะ แบบ อ่า โอเค ขยับ นี่เล็กไปปะ เล็กไป เอาอย่างนี้ เออ โอเค แล้วก็เลื่อนนี้ อ่ะ โอเค สร้าง ปรับปรุงใหม่ เราต้องย้าย ย้ายตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ โอเค อ่ะ เก้าอี้เพิ่มมาหน่อย เก้าอี้เพิ่ม อ่ะ แล้วก็สระนี้ โอเค แล้วก็เอาห้องน้ำเพิ่ม ห้องน้ำเอาตรงนี้แล้วกัน สี่ห้อง แล้วก็สร้างตู้เพลง อ่า ตู้หนึ่ง ก็ตู้สอง ตัวนี้เป็นตู้สาม แล้วก็เอาสระน้ำ อันนี้ เอาตรงนี้แล้วกัน สาม สี่ ห้า หก โอเค แล้วก็ตู้ ของกินไว้ ตรงนี้อันหนึ่ง อ่า แล้วก็ ตู้ขนม ไว้ ข้างหลังขยะ น่าจะเหมาะ เอ มุมนี้ อ่ะ แล้วก็ที่กั้น เออ ที่กั้น เดี๋ยวหาที่กั้นก่อน เอาร่มไปตรงนี้ด้วย อ่ะ ไว้อย่างนี้ โอเค โอเค แล้วก็เอาสวน หย่อมไว้ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็เอานี้กั้น อ่า โอเค เอ๊ะ โอเค อ่ะ แล้วก็เอา หนังนี่ กั้น เดี๋ยว โอเค โอเค อืม เดี๋ยวสร้างน่าจะเสร็จละ อ่า จัดก่อน โอเค สร้าง โอ้คนช่วยกูสร้างเร็วมาก เยี่ยมไปเลย โอ้ อ่า ตู้ขนม สร้างเข้าไป โซนใหม่ โซนใหม่จะหรูกว่าโซนเก่าๆนะ แบบมีคลาสสิกดึกดำบรรพ์อะไรอย่างงี้ดีกว่า แต่เดี๋ยวเก็บตังค์ก็ ถ้ามีเวลาจะเก็บตังค์ทำเก้าอี้ โอเค โอ้โห ห้องน้ำอลังการมาก โอ้ สวยหรู โอเค เดี๋ยวนะ ทำไมมันทับกัน โอเค งั้นเดี๋ยวทุบ โอเค เดี๋ยวเรียงกัน โอ้ ห้องน้ำมีเยอะจัด อ่า เรียงก่อน อืม มันต้องเรียง โอเค สุดยอดสวนสนุก เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆ สร้าง โอเค เดี๋ยวนะ ขอดู โอเค อืม โอ้โห โอ้สวนใหม่ เดี๋ยวทำสร้างเพิ่มให้เสร็จก่อน ต้องสร้างเยอะเลยอ่ะ <laughs> แม่มีคนมาแอบเขียนตู้ด้วย หลังจากที่ผมอัพมาเก็บตังค์มาแล้วต้องสร้างเพิ่มนิดนึงนะ ถูกแม่ง หมักง่ายเกิน ไป น่าจะคิดว่าใกล้เต็มรูปแบบแล้วนะ แบบหมายถึงว่าใกล้จะ ครบแล้ว แต่หลักๆส่วนนั้นก็แบบอลังอ่ะ พูดคำเดียวอ่ะ คือแม่งแบบ ตกน้ำ เดี๋ยว ไปช่วยคนก่อน โอ้โห ขอเอาที่เก็บนี่ก่อน ไปดูดขยะดีกว่า โอ้โห ดูด ดูด ของเล่นใหม่ดูด โอ้โห ดูด ดูด โอ้โห ดูด โอ้โห ดูดเข้าไป ดูดเข้าไป สระแม่งแบบ โอ้โห ลาน ใช้เครื่องดูดอะ คิดดูดิ โอ้โห ดูด โอ้โห เออ เดี๋ยว ขยะแม่งไม่พอจริง เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ขออัพก่อน มีตั้งหกสิบ point อัพไปเลย จุกจุกเพ่ ทิปไป ยังไม่ห้าดาว จัดไปส่วนนี่เก้าอี้ แม็กชีน ถังขยะ ตั๋ว ticket ราคาสูง เงินจะหมดแล้วนะ อันนี้ โหเงินหมดแล้วอะ <laughs> ไม่พอ แต่อันนี้อัพหมดแล้วนะ อัพหมดแล้วอันนี้ ส่วนปลาก็อัพหมดแล้ว เหลือ เหลือตรงนี้ อ่ะ โอเค ขอชมหน่อยสิ โอ้โห อลังการ ท้ายๆได้ไปแล้วเหรอ โอ้โห สาปิดแล้วอะ แต่คนแม่ง ยังต้องทำอะไรเยอะ <laughs> ใช้คำเนี้ย ยังต้องทำอะไรอีกเยอะ ไปช่วยคนจมน้ำกัน โอ้โห พูดจริงนะ แค่คนจมน้ำแม่งหนักกว่า อะไรหลายๆอย่างอีก ไป ในส่วนนี้เราอาจจะข้ามไปนะ เพราะว่าหลังๆมันไม่ค่อยมีอะไร ไป เดี๋ยวตัดไปที่ วันพรุ่งนี้เลย ยังไม่มี เอา ทิ้งไปสองอันแล้ว โอเคไปเปิดสวนได้ ต้องเปิดสวนก่อนเลยนะเนี่ย ตู้ตู้เพลงมีหลายตู้จ้ะ ขยะไปทิ้งกันตอนเช้าเอ้ย ป่ะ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 เติมของกัน เดี๋ยวนี้มันลามปามแม่งทำทุกตู้ ไม่ใช่ประตูนู้น โอ้ สระใหม่แม่งอลังการ โอ้โห จริงอลังการจริงเห็นปะสไลเดอร์สุดเสียว เดี๋ยวลองดูกันว่าสร้างอะไรได้อีก เออต้องเก้าอี้ ไปสร้างต้นไม้ ปลูกต้นไม้สักหน่อย สองต้น ไป เยี่ยมมีสักต้นสองต้น เยี่ยม โอเคเดี๋ยวค่อยสร้างเพิ่ม เดี๋ยวทำสระตรงกลางนี้เพิ่ม โอ้ย ระหว่างนี้ก็ซ่อมอะไรซ่อมได้ก็ซ่อมนะฮะ โอ้ยมึงเขียนอะไรนี้ โอ้ไม่ตั้งใจหนุ่ม โอเค ปึ๊บอ่ะ เห็นนะ ลอยตุ๊บป่อง รับอะไรได้มั่ง อันนี้หมดแล้วนี่หว่าเหลือเมนเทน จ้างคนเพิ่มอีกคนหนึ่งเออเอามาแล้วกัน ไหนดูซิ เออ เอานี่มาก็ได้อะมาทำอะไรก็ไม่รู้ ปึ๊บ ปั๊บ อือหือกระเด็นไปดิ กระเด็นไปดิ อ่า ขนมปังปลาออกไป เดี๋ยวขยับก่อน รู้สึกว่าหีบเพลงแม่งเด่นไป เอาอย่างนี้แล้วกัน เออ แม่งเด่นยังไงก็ไม่รู้ เออ ไปสร้างไปเอามีกระถางต้นมงต้นไม้หน่อยก็ดี เออได้รักชาติ ปุ๊บ อ่ะ เช็ดก่อน เออ ห้องน้ำแม่งเยอะจริง อยากได้สไลเดอร์เพิ่มเลย เดี๋ยวฝั่งนี้ไว้สไลเดอร์แต่สระแม่งแบบ ไม่เหมาะกับไว้สไลเดอร์เลย เดี๋ยวนะ คนแม่งก็ไม่กระโดดลง ไอ้นั่นก็ลอยตุ๊บป่องจมน้ำแม่ โอ้ย คนก็ขยันจมน้ำนะหนู อ่ะ ช็อกโกแลต เอาอะไร วานิลา เอาไป แอดโบสเลยเหรอ เอาไป เอาอะไรอีก โบสอ่ะ อื้อหือ อื้อหือ รวย ทำลายร่างกายคนนี้รวยจริงๆ ไอ้ไก่สะก็แบบ อื้อหือ โอ้ถังขยะแม่งแทบจะล้น เออ อือหือ แต่วันนี้ก็โอเคนะ สวนสนุกใหญ่ขึ้นเยอะนะ เห็นปะโซนแม่งอลันตาชิบหายวายวอด ไป โบ๊ทเลยเหรอ อ่ะ เอาไป ช็อกโกแลต โอเค อยากทำอะไรอีกวะ อยากเอานี้ใส่ อืม อืม โอ้ เอาอีกอันนึงใส่ไม่ได้เหรอ เป็นสามสไลเดอร์ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้ได้ปะ เออ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอาอันนี้ใส่ไม่ได้เหรอวะ เออว่ะ เอาห้องน้ำย้ายมาตรงนี้ได้ปะ เดี๋ยวลองย้ายก่อน ถ้าย้ายได้ก็แหลมเลย เออ โอเค ตู้ไปตรงนี้กัน โอ้โห อืม โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้เหรอ ถ้าย้ายอันเนี้ย อืม ย้ายออก เอาอันนี้ย้ายก่อน เออเดี๋ยวคนออกจากสระก่อน เออ โหสระแม่งแบบวุ่นวายมาก เอาออก เออ ถ้าเป็นอย่างนี้ น่าจะ work กว่า เดี๋ยวย้ายสระก่อน โอเค เดี๋ยวเราถอยกัน ถอยมาตรงนี้ อ่ะ เออ แล้วก็เอาอันเนี้ย โหไม่ได้ เอาอันนี้ โอเค แล้วก็ อืม อืม โอเค เป็นอย่างนี้แล้วกัน เอาเป็นอย่างนี้ก่อน เออ อย่างนี้แล้วกัน ดีกว่า เดี๋ยวตรงนั้นโล่ง ถ้าอยากได้อันเนี้ยลงมากเลย แต่แม่งแบบ ที่ไม่พอ คือมันต้องเป็นสระอันไหนวะ อันนี้เหรอ หรือเปลี่ยนเป็นอันนี้ดี อืม อืม แต่ถ้าเอาอันเนี้ย มันต้องเป็นที่ยาวๆกว่านี้วะ เออ โอเค เอาอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย มึงขึ้นไปทำอะไรน่ะ เหี้ยแปลกๆ เฮ้ย โอเค อสระปิดแล้วด้วย อ่ะ มันจะต่อเติม คิดว่า part เนี้ยน่าจะแบบมีอะไรที่ต้องแก้ไขเยอะนะ เดี๋ยวข้ามไปวันถัดไปเลยแล้วกัน เออ ข้ามไปเลย เอ้ย ไปดูสิ อ่า ก่อนจะเปิดสระเราต้องมาอัพนี่หน่อย อัพ hammer อัพ จ้างอีกเหรอ อ่า อันนี้ทำอะไรไม่รู้ โอ้ ใช้นี่ทำอะไรได้ง่ายขึ้น อ่ะ อัพอุปกรณ์ cleaning โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาต่อแล้วกัน ใน part นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้สวนใหม่ ตรงข้างหน้านี้นะ เดี๋ยวดู เราได้สระน้ำสองอันเห็นไหมสวนใหม่ โซนใหม่เลยล่ะ ใหม่สดๆ อันนี้เห็นไหมสไลเดอร์ แล้วก็สระซ้ายมือ แล้วก็จะมีอันนี้นะ อันหนึ่ง อืม ประมาณนี้นั้นใน part นี้แล้วกัน เดี๋ยวมาต่อใน part หน้านะ คิดว่าน่าจะจบนะ กะว่าจะจบแล้ว เออ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ กับช่อง PK_JIM สวัสดีครับ